ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถเพิ่มขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ส่งผลให้จราจรหนาแน่น ถนนโพศรีก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งครับ ที่อยู่ใจกลางเมืองและเป็นย่านธุรกิจ และมีถนนเชื่อมโยงหลายสาย ส่งผลให้จราจรหนาแน่นและแออัดเช่นเดียวกันครับ ถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นทางตรงผ่านสี่แยกต่างๆหลายจุด เริ่มจากบริเวณหน้าโรงพยาบาลเอกอุดร ผ่านแยกรวมทวี ห้าแยกน้ำพุ แยกศรีวิไล ยาวตรงไปจนถึงแยกวัดโพธิสมพร ถือได้ว่าเป็นถนนสำคัญผ่านย่านการค้ากลางเมืองทำให้มีปริมาณรถสัญจรบนท้องถนนหนาแน่นตลอดเวลา และยังมีผู้ใช้รถบางส่วนที่ลัดมาจากถนนศรีสุขเข้าสู่ถนนโพศรีปัญหาการจราจรติดขัดจึงเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน ทีมข่าวของเราลองสำรวจสภาพปัญหาในแต่ละจุด จุดแรกที่หน้าโรงพยาบาลเอกอุดร ซึ่งเป็นทางผ่านไปศูนย์การค้าและตลาดหนองบัว รวมถึงรถโดยสารประจำทางที่มาจากจังหวัดสกลนคร ทั้งขาเข้าขาออก ต้องผ่านเส้นทางนี้ตลอดทั้งวัน
มันตรงนั้นมันตอนหลังมารถติดมาก เมื่อรถติดมากแล้วมันก็จะมีอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคือรถกลุ่มหนึ่งก็อยากจะเข้าเอกอุดร รถกลุ่มหนึ่งก็อยากจะเข้ายูดีทาวน์ แล้วก็รถกลุ่มหนึ่งก็จะไปทางหนองบัวอะไรนะเข้าไปในซอยปู่ย่านะ ตรงนี้นะทั้งหนองบัวทั้งปู่ย่าในสับสนมาก เพราะว่าออกมาจากปู่ย่าแล้วก็จะไปตัดเข้าตลาดหนองบัวเนี่ย ตรงนี้ก็อันตราย แล้วก็บังเอิญกับทางศูนย์การค้าหรืออะไรเนี่ยเอาแผงมากั้น เสร็จเรียบร้อยก็ บางครั้งก็เปิดตรงแผงนะ ให้รถเลี้ยวเข้าเลี้ยวขวาเข้าเพื่อศูนย์การค้าเนี่ย ความจริงตรงนี้นะควรจะพูดกันให้เป็นระบบเชิงระบบเลย ว่า รถเลนไหนรถสายไหนควร จะเดินยังไง แล้วก็ให้มีช่องว่างให้เขาเดิน ไม่ใช่ว่าใครสะดวกยังไงก็ไปอย่างนั้น อันตรายมาก เราต้องแก้ปัญหากันทั้งระบบ ไม่ใช่แก้ปัญหาโดยจุดใดจุดหนึ่ง
สี่แยกรวมทวีหรือสี่แยกไปสถานีขนส่งอุดรธานีแห่งที่ 1 ในช่วงวันหยุดยาวจะมีประชาชนที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด หรือกลับภูมิลำเนา ใช้บริการรถโดยสารประจำทางอย่างคับคั่ง และยังมีรถโดยสารอีกหลายสายที่ต้องวิ่งให้บริการตามปกติ ถนนเส้นนี้สามารถผ่านไปศูนย์การค้ากลางเมืองได้ ปัญหาที่พบคือผู้ใช้รถไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร โดยเฉพาะการฝ่าไฟแดง หรือเลี้ยวตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดทำให้เกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้บ่อยครั้ง
ผมอยากให้จัดระเบียบตรงนี้นี่ อยากให้ตัดหัวมุมฟุตบาทออกนี่ทั้งสี่มุมนี่ อยากเฮ็ดเป็นวงเวียนย่อมๆคือยังอยู่ หนองสิมนะครับ ทางออกไปสำเภาอ่ะวงเวียนน้อยๆมันจะบอกวนซ้ายกับวนซ้ายวนขวาก็ออกขวาไปเลยครับมันจะบ่ได้เกิดอุบัติเหตุ
คือ จากที่ผมใช้รถเส้นทางนี้ประจำทุกวันอยู่แล้วจะเห็นว่า รถเนี่ยค่อนข้างมีปริมาณค่อนข้างมาก และการขับเนี่ยอันดับแรกเลยคนใช้เนี่ยจะไม่ค่อยมีในเรื่องของวินัยในการขับขี่ สอง ผมไม่แน่ใจว่าในทางเทคนิคเนี่ยไฟเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มช่องทางได้ไหมว่าบังคับเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ในการให้การจราจรรถที่จะเลี้ยวขวาก็ดีหรือเลี้ยวซ้ายก็ดีแต่นั้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้ บ้านเราในเรื่องของการขับขี่ก็ดีเรื่องของการจราจรดีเนี่ยจะได้สะดวก และก็การสะดวกการคมนาคมจะได้สะดวกขึ้นง่ายมากยิ่งขึ้น
สามแยกศรีวิไลเป็นจุดตัดระหว่างถนนโพศรีและถนนอำเภอ มีห้างร้านต่างๆตลอดเส้นทาง ใกล้กันกับตลาดห้าแยก ใจกลางย่านธุรกิจของจังหวัดอุดรธานี ประชาชนเดินทางมาจับจ่ายซื้อของเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน ขณะเดียวกันก็มีรถบรรทุกรถส่งสินค้า เมื่อจอดเป็นเวลานานทำให้รถที่ตามหลังมาไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ เมื่อไม่มีที่จอดก็ต้องจอดซ้อนคันทำให้เกิดปัญหาตามมาอีก
อย่างเรื่องไฟแดงเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นไปได้ไหมว่ามีตัวคำนวณไหมว่าไฟแดงเนี่ยติดแล้วครั้งต่อไปก็ติดติดติดอะไรอย่างเงี้ยมันติดมากเลยอะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนอย่างสมมติว่าจากห้าแยกไปวัดโพอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือไม่ต้องไปติดทุกแดง ถ้ามีตัวเซ็นเซอร์สามารถคำนวณระยะได้รถแต่ว่าก็บวกลบเนาะอย่างคนที่ติดไฟแดงนี้อะไฟแดงต่อไปก็น่าจะไหลลื่นให้เขาได้แล้วก็จะมีเว้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย น่าจะช่วยได้นะคะจ้ะที่จอดรถอีกอย่างหนึ่งก็คือจะจอดเต็มซ้ายขวาใช่ไหมคะสองฝั่ง แต่ถ้าไม่ให้จอดเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเส้นธุรกิจนะคะเขาทำมาค้าขายเป็นไปได้ไหมว่าจอดเป็นวันคู่วันคี่อย่างนี้นะคะจัดระเบียบตรงนี้ ก็ผิวการจราจรก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเลนใช่ไหมคะ ก็น่าจะช่วยได้บ้างอย่างนี้นะคะ
แยกห้างทองกุลินจิวและแยกหมอละไวเป็นจุดที่อยู่ใกล้สนามทุ่งศรีเมืองมีตลาดเทศบาลมีห้างร้านพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้มีรถโดยสารประจำทางสำล้อเครื่องรถยนต์จักรยานยนต์มาจอดรับส่งสินค้าหรือผู้โดยสารทำให้รถติดและยังมีการจอดรถซ้อนคันจอดในที่ที่ห้ามจอดอีกด้วย
ครับตรงนี้นะฮะ จะเป็นตลาดแล้วก็เป็นย่านการค้าในตอนเช้า แล้วก็มีห้าง ในช่วงเช้าที่ว่า เป็นช่วงที่โรงเรียนชั่วโมงเร่งด่วนที่โรงเรียนเปิดเรียน แล้วก็ทุกคนที่ต้องไปทำงานกัน ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีปัญหาหน่อยนะฮะถ้าทุกคนรักษาวินัยจราจรไม่จอดรถซ้อนคันไม่ กีดขวางการจราจร ผมว่าทุกครั้งก็ จะสะดวกขึ้นนะฮะโดยการที่ว่าถ้าจะมาตลาดแถวนี้ หรือจะมาซื้อของที่อะไรแถวนี้ จอดรถตรงที่มีให้จอดแล้วก็เดินหน่อยฮะไม่ใช่แบบจอดรถซ้อนคันแล้วก็เดินข้ามไปเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างเช่นมือถื แยกวัดโพธิสมภรจะมีการจราจรติดขัดเป็นพิเศษ เพราะเป็นจุดตัดของถนนศรีสุข ซึ่งเป็นย่านสถานศึกษากับถนนเพาะนิยม ทางไปโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี จึงมีผู้ใช้รถใช้ถนนหลายรูปแบบ ทั้งนักเรียน นักศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ป่วย และประชาชนทั่วไป เมื่อถึงช่วงเวลาเร่งด่วนหลายคนรีบร้อนมักไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เช่น ฝ่าไฟแดง แซงในที่คับขัน ตัดหน้ากระชั้นชิด ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ก็อยากให้เป็นตัวเลขอ่ะดีกว่า เท่าที่เห็น มัน
สัญญาณไฟจราจรอยากให้มีตัวเลขบอกเวลา
สภาจราจรใช่ ใช่บอกเวลา
เพราะอะไรพี่
มันเท่าที่ดูมันรถไม่มันไม่ชนกันนะแต่ถ้าไม่มีปุ๊บมันจะชนกันบ่อย
เห็นบ่อยไหม
บ่อยมากแต่ถ้ามีปุ๊บรู้สึกจะ ดีดีเยอะ สังเกตดูนะ
คือในความคิดเห็นของผมนี่อยากให้เป็น ในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ถนนโพศรีกับศรีสุขนี่อยากให้ออกมาแล้วก็วนซ้ายในลักษณะวนเหมือนกับมาทำเป็นวันเวนะครับแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับที่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับที่ว่าถ้าในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้นะครับออกมาแล้วก็ออกซ้ายไปแล้วก็เวียนเข้ามาในลักษณะที่ว่าเหมือนกับเข็มนาฬิกาในลักษณะนี้นะครับมันจะง่าย
คิดว่ามันช่วยได้ยังไงครับ
มันคิดว่ามันจะช่วยได้คือรถมันจะ หมุนตลอดไงครับ
กระจายรถได้ดี
ครับผมมันจะระบายรถมันจะหมุนตลอดอย่างนี้ครับมันจะหมุนเหมือนกับน้ำไหลตลอดนะครับ ครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสภาพปัญหาจราจรและความคิดเห็นของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนบนถนนโพศรี ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การจัดระเบียบและแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนต้องเคารพกฎจราจร และมีน้ำใจบนท้องถนนครับ จิรศักดิ์แซ่เซียวถ่ายภาพ พีมพลอุ่นจิตติกุลทีมข่าวโฮมนิวรายงาน